สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องนะคะ ชุดอุปกรณ์นะคะทำความสะอาดห้องน้ำนะคะ ซึ่งเป็น ระบบ อิเล็กทรอนิกส์นะคะ เหมียวสั่งมาจากร้าน Clas Ohlson นะคะ เป็น Electronics Cleaning Brush นะคะ เป็นแปรงแบบนี้เนาะ ข้างในเขาก็จะมีอุปกรณ์เสริมแบบนี้นะคะ ชาร์จแต่ละครั้งนะคะสามารถใช้ได้ 100 ถึง 120 นาที แล้วก็ระยะเวลาในการชาร์จประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งนะคะ เมลไม่แน่ใจว่าจะใช้ดีหรือเปล่า แต่เมลคิดว่าในราคาที่ไม่ได้แพงมาก แล้วก็ เมลก็เลยสั่ง มาใช้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันค่ะว่าจะดีเหมือนที่เขาโฆษณาหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ โอเคค่ะ เราแกะกล่องดูเลยเนาะ นี่นะคะ ก็จะมีหัวแปรง แล้วก็ มี เขาบอกว่า จะมีหัวแปรงขัดสองนะคะ แล้วก็จะมี ขัดฟองน้ำแล้วก็ สี่อันเนาะหัวขัดฟองน้ำแบบนี้สี่อันนะคะ ก็มีคู่มือเนาะ แบบนี้นะคะ เนี่ยนะคะ เรียกว่าหัวขัด แปรงแบบหยาบเนาะ แบบหยาบแล้วก็แบบแข็งนะคะ แล้วก็จะมีแบบนี้ด้วยในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ นี่ อุ้ย <coughs> อันนี้น่าจะเป็น ตัวประกอบหัวแปรงหรือเปล่าเหมือนก็ไม่แน่ใจเนาะ นะคะเดี๋ยวดูกันว่า อุ๊ย ก็มีถุงครอบเก็บให้ด้วยนะคะ การประกอบ อุ้ย อันนี้ก็เขา สองระดับนะคะ คงจะประกอบแบบนี้เนาะ นี่ เดี๋ยวลอง ดูก่อนค่ะ นี่ก็คือสายชาร์จนะคะ เป็น ชาร์จแบบ USB นะคะ ทันสมัยมาก นะคะ โอเค ก็จะมี หัวแปรงขัดแบบนี้นะคะ แล้วก็มีแบบนี้เนาะ ก็ น่าสนใจค่ะ น่าจะลองดู แต่ว่าเหมือนต้องไปชาร์จให้เขา แบตเต็มก่อนนะคะ ไว้ไปดูกันค่ะว่าจะ เจ๋งจริงหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ เท่มาก เหมาะมากค่ะสำหรับแม่บ้านที่ไม่ต้องการที่จะนั่งขัดพื้นขัดห้องน้ำหรือว่าฝาผนังห้องน้ำอย่างนี้เนาะควรจะมีอุปกรณ์แบบนี้นะคะ ค่ะอันดับแรกเราก็ ใช้น้ำค่อนข้างร้อนนะคะฉีดใส่ฝาผนังแล้วก็เอาสเปรย์นะคะที่ฉีดทำความสะอาดห้องน้ำฉีดทิ้งไว้ประมาณสัก2 นาทีเนาะ วันนี้เราจะใช้หัวแปรงแบบนี้นะคะ เต็มแล้วนะคะคือชาร์จเต็มแล้วค่ะโอเคเราลองกันเลยนะคะ อันนี้คือระดับ1นะคะ ใช้ได้ดี อ๋อก็ดีนะคะ ตรงบริเวณร่องเราก็ตะแคงแปรงนิดนึงเนาะ ก็ถือว่าประหยัดแรงในการขัดได้ดีนะคะ อันนี้คือ กำลัง ขัดระดับที่1นะคะ ขัดตรงนี้ด้วย ค่ะสรุปนะคะสินค้าตัวนี้เนาะเครื่องขัดทุ่นแรง นะคะก็สามารถ ใช้ในกรณีที่คราบเบาๆได้นะคะทำความสะอาดเบาๆได้แต่ว่า พวกคราบฝังลึกอย่างนี้ก็คงต้องใช้ วิธีขัดนะคะใช้ เครื่องตัวนี้ก็คงกำลังไม่ถึงเนาะเพราะว่า แรงขัดของเครื่องเขาก็ไม่ได้แรงมากเท่าไหร่เนาะแต่ถือว่าเป็นสินค้าที่พอใช้ค่ะ ทุ่นแรงได้ในระดับหนึ่งนะคะสำหรับแม่บ้านท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องทุ่นแรงก็เครื่องขัดทำความสะอาดตัวนี้ก็ ใช้ประโยชน์ได้เช่นกันค่ะยังไงก็ ลองสั่งมาใช้ดูนะคะขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมรับฟังค่ะสวัสดีค่ะ